โอ้โห โอ้2420มาอีกไหม มาเยอะ40 บาทโอ้โห ก็สวยเลยนะ โอ้ย big win ไปเลยแตกแล้วครับผม สวัสดีครับผมพบกับผมนาซ่าพาซิ่งคนเดิมเช่นเคยครับผมมานะครับผมสวัสดีครับ มาเช่นเดิมครับค่ายเดิม T9 นะไปเล่นเกมกันเกมอะไรไปดูของค่าย T9 ไปเลย โอ้มาครับ อุ้ย400เลยนะ โอ้โห สวยๆเลย เปิดมาก็เอาเลยนะ อุ้ยโอ้โหอีก120สวยจัด มาอีกไหมมาอีกครับ อีก200เอาไป โอ้โห โอ้2420มาอีกไหม มาเยอะ40 บาทโอ้โห ก็สวยเลยนะ โอ้ย big win ไปเลยแตกแล้วครับผม มาครับมาจนได้นะ แตกน้อย งบน้อยก็แตกได้นะ 4,000มาแล้วอย่าไปหยุดครับไปต่อครับ ต่อครับไปอีก420โอ้ค่ายใหม่ค่าย T9 นะโอ้โหเอาเรื่องเลยไปครับ เชิบ มาหน่อย เฮ้ย มาไหม อุ้ยนี่มาครับ160 บาท มาสวยๆอุ้ยอ้าว มาอีกครับ520 บาทนะโอ้ย680 บาทแล้วโอ้โห5,400นะ โอ้อย่าไปหยุดนะ ต่อครับไปต่อครับ หมุนหมุนหมุน
A few moments later.
หมุน20งูต่อครับ20โอ้โหอีก60นะ101นะโอ้โหมาอีกครับ60 160แล้วนะโอ้โห โคตรซิ่งเลยมาครับ4 ที หมุนฟรีไป ฟรี4 เกมเลยไป กดเพื่อเล่นต่อ เมดูซ่า2 3หัวครับ โอ้ย40 หนึ่งหัว สะสมยอดไปครับ มาอีกครับ160มา20 180นะ ไป เท่าไหร่ครับ220 บาทนะโอ้โห ฟรีเกมไปก็คุ้มอยู่แล้วครับ เอากำไรมาเล่นอยู่นะตอนนี้ ไปครับต่อครับ ไปอีกเท่าไหร่ครับ120 บาท หมุนไปอีกครับ หมุนหมุน เอาละครับผม ดูต่อครับ ไป สวยแล้วพี่ เชิบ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  เท่าไหร่ครับ20 บาท หมุนต่อครับ หมุนพอครับเงินถึงจะเริ่มหายไปแล้วก็ตาม อุ้ย เอ้า 2,000 เอ้าสวยโอ้โหบิ๊กอินไปแล้วปิดท้ายสวยๆครับผม โอ้โหสวยจัดเลย ก็จบแล้วครับขี้โคงนี้ครับผมกำไรนะได้5,200นะกำไรเลยเน้นๆมา 3,000 นะโอ้โห แล้วเจอกันใหม่ครับผมนาซ่าพาซิ่งอย่าลืมนะครับ T9 นะครับค่าย T9 ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม